แนวกินแม่ตู้แม่นป่นปลาต้มปลาดุกป่นอันนี้ของพ่อใหญ่รุ่นเด้อจ้ะนี่
สูตร
เป็นปลาที่เนื้อปลาเร็วเนาะเจ้า
แม่น
ปรุงเพียงแป้งหอมห่วยๆเข้ากันมันน้ำเดือดแล้วพ่อใหญ่รุ่นเติมน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ
ผมมลำ โอ้วางคักเลยไม่ถูกเลย
กินผักอีเลิศ เดี๋ยวพอดีบรรยากาศยามเช้าพี่น้องหาใส่เบ็ดใส่หยังมาแล้วก็มางัวออกคอกจ้ะ
มามา
พ่อใหญ่รุ่นว่าอัน อีหมูนี่คือนมเหี่ยวแต่พะนะ ก็สิบ่เหี่ยวไหนเนาะลูกมันกินนะ
เมียนเบิ่ง สวัสดีครับพี่รุ่นครับพิศาจเมืองหน่อยบ่ทันเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พี่น้องเอ้ย เอาว่าข้อก่อน
ใส่เบ็ดมาคั่วปลาเรียบร้อยแล้ว
แม่นคั่วปลาคั่วหยังว่าดิเฮ็ดแนวอยู่ได้กินอยู่
พ่อใหญ่รุ่นว่าสิอ่อมปลาไหลแม่ตู้ ต้มปลาป่น
คั่วของแค่ข้าวกันนึงเสียนหาบน้ำอาบท่า
ไป
เฮ็ดแนวอยู่ได้กินสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆไป
เดี๋ยวค่อยต้มปลาป่นถ่าเด้อเฒ่า ยืนถ่าพออยู่หั่นเด้อ เดี๋ยวพอไปเอาอัน หมูออกมาอีกตัวหนึ่งก่อน ยืนถ่าอยู่หั่นน่ะบัดนั้นจังกิน บักง่า เอามาตากไว้ แม่ตู้เคาะได้โลเคิงจ้ะมื้อวานนี่ ฝนครึ้มมาย่านฝนตกบัดนี้มาเคาะ ทั้งฝนก็มี เดี๋ยวให้มันแดดอีกก่อนแห้งอีกก่อนแม่ตู้สิมาเคาะเอาอีกอยู่นี่จ้ะ ตากไว้จั่งซี้ล่ะ แม่ตู้ข้างหม้อต้มปลาป่น อ่าพ่อใหญ่รุ่นเราสิผัดอัน ต้มปลาดุกเด้อจ้ะนี่ ปลาดุกใส่น้ำปลาแดกใส่ใบหูดหอมๆ เดี๋ยวพ่อใหญ่รุ่นเราก็จะมาผัด ปลาไหลเรามาออมปลาไหลปะนั้นแล้วว่าแม่ตู้บ่กินแม่ตู้เลยป่นปลาดุกจ้ะกินกับลวกผัก เป็นสิพ่อปรุงหรอพี่น้อง ปรุงไปไว้ให้มันเย็นแล้วจั่งสิป่น แนวกินแม่ตู้แม่นป่นปลาต้มปลาดุกป่นอันนี้ของพ่อใหญ่รุ่นเด้อจ้ะนี่
มื้อนี้สิคั่ว
ปลายาว
สามสูตรแม่นปลาไหลสามสูตรเลย นี่ผักอีเลิศ บุรพา ต้นหอมใบหูดผักไส้ตะไคร้ เต็มสูตรครับมื้อนี้ สิคั่วแบบ มาว่าอยากจะบอกอยู่เรื่องงานนี่ เดี๋ยวไปรุ่นลงมือก่อนหั่นตะไคร้ก่อนเพื่อว่าสิได้ตำไหม ตำใส่รสชาติจี๊ดจ๊าดหน่อยมันยังเข้มข้นไหม
ตำตะไคร้ใส่บักพริกแห้งหอมๆเนาะ
แต่ว่าเฮา แม่นเฮา
เจ้าใส่พริกแห้งหรือพริกสด
พริกแห้งตัวมีตู้ ขัวปลาไหลมันต้อง
รสชาติจี๊ดจ๊าดแม่นบ่
แม่นเข้มๆหอมต้องมา
เดี๋ยวก็สิอั่น ฮ้อนผักออกให้บ่แม่นสิใส่ทั้งเคี่ย กินบ่ได้เด้ใส่แต่เคี่ย
เดี๋ยวจัดแล้วลงบ้านเถอะแล้ว
เดี๋ยวสิปิดดอกให้เอาอันอ่อนๆมันเอาใบเอาหยังมัน แม่ตู้ฟ้าวเลยไปลาวเอาลาวเอามาเลย
ใส่หมด
หาอยู่หากินก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยหาได้แล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่น ของเจ้าป่นแล้วไปล่ะ
บ่
ติ
มันปรุงไว้ไหมมันเย็นก่อนจั่งสิป่น
โอ้
ปลาดุก ป่นบ่ยากดอก
ก็เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวไปเอาพริกแห้งมาให้เด้อซอยไว้
พริกเกลือ ลงพร้อม ครบสูตร เพราะว่าปลาไหลอั่น บ่โดนมันก็สุกไหม ชูรส นี่
ปลาไหลเป็นเป็นปลาที่เนื้อปลา สุกเร็วเนาะจะว่าบ่
เมียน อ๋อ แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยน้อย สามความหอม
ที่เด็ดน้ำล้างครก
ตวกลงไป ขวยสุกจึงเติมน้ำไปบัดนี้เฮา เซฟกระทะดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มันเซฟกระทะห่าง <laughs>
โอ้ยมันแหมๆกันเนาะ
แม่น
บ่คนก็เฒ่ามันปวดบ่เบาะโลดเนี่ย
บ่ ปลาไหลนี่คันเราใส่น้ำลงไปแล้วอย่าฟ้าวคนพี่น้อง
ติให้มันโพดก่อนติ
แม่นแม่น ให้มัน เดือดๆอ้อมๆดีๆก่อนจั่งคนมันแหม มันจั่งบ่คาวเพิ่นว่า มันก็หมุนหาเอาตัวลมมาทางใด น่ะบ่อน
วัยรุ่นกำลังคน ยังปรุงเครื่องแต่งหอมห่วยๆเข้ากันมันน้ำเดือดแล้ว น้ำบ่เดือดแล้วบ่คนเด้เอ้ย
แล้วอั่น แม่น โอ้ยพวงไข่พี่น้องเอ้ย คักอยู่ ที่แรกผมยังรู้ว่าสิต้มเด้พี่น้องก็เลยว่าคิดอยากแบบ สามสูตร มีใบอั่นสี่สูตรละไป ใบหูดแหน่ใบกะเพราแหน่แล้วก็ผักไส่ ผักอีเลิศ หรือชะพูล่ะประมาณนี้ เต็มสูตร
เออพอเติมน้ำอีกไปค่อยรุ่น มันขวยมัน
บ่บ่บ่มันอืมเค็มๆก่อนขึ้นขอบมันไว้ก่อน
ขวยมันขึ้น ขวขึ้นขอบเลี้ยงหุ้ยพุ่นติ
ประมาณนี้ครับ
อืม
โอ้
หอยปลาไหลคือสิ
ย คักเนาะว่าติ
อืม นี่รุ่นเติมน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าบัดนี้
แม่น
ใส่ตามจำนั้นพ่อบ่ผักลง
คิดว่าสิพออยู่ที่ไปตู้
เด้อ
หัวหอมก็ยุบเลยแม่นี่แม่ ผ่านเอาเด่น เดี๋ยวเธอซีมึงเถอะหรอ เดี๋ยวฮะซีมึงนะ
ที่มันกันนะนี่รุ่น
ในการบ่ปฏิ
งาน รสชาติเป็นได ขาดหยัง
บ้าว่ามันได้อยู่เด้ไม่ตู้ โอเคอยู่ แต่ว่า เสริมปลาแดกนิดหน่อยนะ
เอาปลาแดกมาใส่กัน
เนาะ ต้อง
<laughs> จี๊ดจ๊าดเด้สีเข้มข้นแม่นบ่
ปลาแดกหน่อยคือเก่าละ มันต้องกินปลาแดกหน่อยมันยังสิแซ่บนะ
ว่าสิพอดีแล้ว เอาไปเอามาเติมปลาแดกอีกยันบ่นัว
มันความหอมขัด หอมขัวหมู่นี่มันต้องปลาแดกมาหน่อยมันยังสิ หอมดี บุรพา ใบผักอีเลือดต้นหอม ที่เด็ด ต้องคิดของมาลำ มา เพื่อสุขภาพแท้ๆเด้หมดเลยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นนั่นยังซ้ำ
มัน มันนี่ครบสูตรปิ้งอันเดี๋ยวผักยุบกะ โอ้
ในการเราบ่เดียว
งาน หัว ผักลง เปิดขึ้นเบิ่งกันน่ะไปรุ่นบ่แม่นไก่สิพอเอาล่ะ
ผักอยู่บนละทีที่
โอ้ ผักยุบแล้วตัวนี้ นี่มัน
การเรียกบัดนี้
สิขมอำลำแล้วสิผักใส่
วันผมพอดีละปะ
ไปลงไปเถอะ
ในการแล้ว
ไว้หั่นก่อนเถอะ ข่อยสิป่นปลาบัดนี้ นี่ล่ะแนวกินแม่ยายตู่ ปลาดุก ยายตู่สิแกะออกจ้ะ แกะเอาก้างมันออก แต่เนื้อมันป่น
บางทีลาบก็แซ่บเนาะ ปลาดุกนี่
<laughs> ลาบก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้มีตูน
ป่น
ป่นพุ่นน่ะ
ป่นตัว
มักไผมักมันแต่ว่าเพชรมันมีที่เด็ดแล้วมื้อนี้สบายใจแล้ว บ้าโดนๆได้กินทีหนึงน้ำปลามันสิคักอยู่เด้ เนี่ยปลา เนี่ยปลาหน้าเฮาเนี่ยในแม่ตู้
แม่น ให้มันตั้น เอาแต่สีนมัน
ป่นหอมๆคักอยู่เด้
ครับ กินกับลวกผัก
อืม
หวานไว้ทานกาแฟกัน
ฮึ
นี่เอาแผงหลังมันออกเดี๋ยวไปรุ่นนี่
หือ
แผงหลังมันออกนี่
แม่นแต่ว่าเนี่ยหมกป่นมันแผงหลังมันได้ดูกมันหลายตัว
เนี่ยมา แม่นนั่นน่ะมันเป็นดูกมันเห็นบ่อืม
อืม
เราต้องเอาออก
แต่ว่าคันเราย่างนี่เว้ย หอมมันดีหยังตัว
กับทอดกินได้หมดน่ะท่านทอด
แม่น
แต่ว่าป่นนี่เราว่ามันก้างอยู่นี่หลายเนาะ
ต้องพิถีพิถันจักหน่อย
แม่นย้านเราจำถูกนะ เดี๋ยวก้างมันก็มีอยู่เดะปลาดุกบ่แม่นบ่มีก้าง
มีมีคือกันล่ะ
มีก้างมีก้างคือกัน เอาออกดีๆก่อน นี่สิป่นบักพริกป่นเด้อพี่น้อง
อืม
นี่ตู้สิป่นบักพริกป่น แกะกระดูกออก แกะก้างมันออกแล้วก้างออกเรียบร้อยแล้วเด้อ ป่นปลาดุกแซ่บเป็นหยังล่ะ
โอ้ยว่าแล้วแม่ตู่เอ้ยปลาดุกมาใหม่ๆนี่เนาะ ลาบก็แซ่บป่นก็นัวตัว
พอคนน้ำแล้วล่ะพี่รุ่น น้ำปลาแดกที่ต้ม ใส่กันกับปลานี่ล่ะ อีกจักหน่อยกัน
พอได้คุยแน่ว่าติ
นั้นแขนพอ เดี๋ยวปรุงไปพร้อม ผงชูรสลงไป ป่น มันกลางยังพอว่าอยู่
กับปลาดุกตัว
กลางออกซะ ว่ามันออก
อืมบ้านออกเบิดแล้ว
ออกหมดแล้วเนาะ
อืมกำลังโคกเขา
เดี๋ยว หอมด้วยจักหน่อยกัน โอ้ ผักเถอะเนาะ
โอ้ยวางคักอยู่แล้วแม่ตู่เอ้ย
กินผักอีเลิศ
สามพักแล้วสี่พักแล้วนี่
หอม หอมห่วยห่วย
อ้าวบัดนี้ โอ้ย คุยพนังพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ไปบัดนี้กินของกัน เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวเส้นง่ายไปรุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เน้นๆเลยครับ ขัวปลาไหลสามสูตร โอ้ยขวงครึ่งหนึ่งอยู่นี่มันคู่พนังเลยพี่น้องเอ้ยพวงไข่มัน ถือว่าหมานครับ ผักห้างนั่งหยาของไม่ตู้ปกทั่ว พร้อมกับป่นปลาดุก หน้ามาใหม่ๆมาเลยซี่สุมองสุบอแล้วครับมากินข้าวง่ายน้ำพุรุ่นแซ่บๆน้ำกันมาอยากจะบอกอยู่แล้วมื้อนี้หอมห่วยห่วยอยู่ มามาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวง่ายนำกันเด้อมื้อนี้
มามามา คุยน้ำกันสดน้ำกันมื้อนี้
หาปลากะหมานอยู่พี่น้อง อันแม่นคันแม่นสิต้มก็ต้มได้พุ่นละ ได้หลายอยู่ อันนี้แม่ตู้ว่าเอาผักหลายๆป่นกินกับผักก็จ้ะก็สิแซ่บ
อืม
ผักบักถั่วกับมีบักถั่วเทิงอันลวกบักถั่ว
คันมีแล้วเราคือจะเฮ็ดแนวได้เฮ็ดรถเมตู้เอ้ย คู่พนังเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บ มันจะมีรสขมน้อยๆแล้วก็ หอมใบบุรพาใบอั่นผักอีเลิศนะ
คือพ่อสมัยก็เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ อิหยังก็ย้านแต่ผิด
แม่น
ได้กินแต่ปิ้งปลาเข็งพี่น้องอยู่กำ
ไปเชียงปลาดุกแล้ว หาปลาเชียงบ่ได้ก็แล้วเลยแล้วเนาะ
อืม เพิ่นมักปลาเข็ง
อืม
ปลาดุกก็ย้านผิดเพิ่นว่าว่ามันมีหยัง อ้อ มันเลยกะลำกันสมัยนั้นเนาะจะว่า
ซุมื้อนี้บ่กะลำเด้
ว่า มันออกมากินซุแนว โบราณคักอยู่ดอกสมัยข้อย บ้านที่อยู่กำอยู่ไฟแหมพี่น้อง วัยรุ่นไปหา งานเอาฟืนไปหาแต่ไม้จิกเลย
เมื่อกี้กับไม้อั่น คำป้อมแม่นบ่ คำป้อมนี่เนาะอันตัวนี้สมอแม่น
สมัยนั้น มีรถยู้ไป
มีอยู่
มันเจ้าหาบไปบ่ หาบปืนไม้จิกมาโฮมกันไว้
เราขึ้นโคกไปแล้ว
อยู่กำมันสิบขึ้นบ่ฮะ มันไกลอยู่ไปนู่น
สิบห้าบ่
อืมเนาะ
ตำราเพิ่นเห็นสิบห้าเนี่ยตอน
ข้อยว่ามัน
ของตุ๊ตู่มันยี่สิบมื้อบ่
โดนคักอยู่
เอ้า เอ็นมินต่ำนี่น่ะสิเป็นอยู่สิบมื้อนี่ล่ะ
อืมจำบ่ได้อยู่
แม่นบ่
แม่น เฮ็ดหมันเพิ่นบ่ให้อยู่ไฟ
โอ้ อยู่อยู่คุยเขาเถอะ
ว่ามัน กินปิ้งปลาเข็งว่ามันแซ่บคัก คันแม่นได้กินจั่งซี้เว้ย มันสิคักปานหยัง
อยู่สองเดือนบ่ว่าติ
คนสมัยนั้น นอนก็นอนเอาท้องพางไฟ
ต้องไล่เบิด
อืมดำหมด
ปัตตาบ่มี อืม
ผู้เฒ่าพาเฮ็ดเนาะสมัยเพิ่นว่ามันจั่งแข็งแรง
หมดเป็นสั่น เอาได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา โอ้มื้อนี้คักอยู่เด้ ขัวปลาไหลสามรส คักอยู่ โอ้ยถ้าได้ซิมจะป่นปลาไม่ตู้แล้วไปในไม่ตู้
แซ่บ
แต่ว่าของพี่รุ่นว่ามันคักอยู่ยังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับเช้านี้สวัสดีครับ